มองเรื่องธุรกิจนะครับ เป็นพูลวิลล่า
ใช่ค่ะ
คุณเทซ่านำเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาข้างในเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอ โต๊ะแบบชุดรับแขกนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ
ข้างหน้าที่มีทีวีห้องโถงยาวกว้างๆนะคะ
เป็นห้องโถงเป็นห้อง entertain นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะครับก็
ใช่ แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร
ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นครัวนะคะ
ครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ
มีเคาน์เตอร์ให้
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ บ้านหลังนี้ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับ เรา
ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามาต่อยอดทำธุรกิจได้เลยนะครับ
ได้เลย สวัสดีค่ะวันนี้ซ่าก็อยู่หน้าโครงการเขาใหญ่วัลเล่แล้วนะคะเดี๋ยวซ่าจะพาเข้าไปชมบ้านที่ในโครงการนี้นะคะซึ่งเป็นบ้านที่แบบทำ Pool Villa เดี๋ยวตามซ่ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ซ่าก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะสำหรับ Pool Villa หลังนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยบ้านหลังนี้สองร้อยหกสิบตารางเมตรเลยค่ะ
ครับ มุมด้านหลังคุณอาซ่านี่คือเป็นมุมของ
สระว่ายน้ำแล้วก็จะมีสนามหญ้าด้านล่างด้วยนะคะ
สระว่ายน้ำใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะ
ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
สามคูณสิบเมตรค่ะ
สามคูณสิบเมตร วันนี้เรามากับสายฝนนะครับ ฝนกำลังลงเลย
ค่ะฝนตกกำลังปรอยๆเลยนะคะ
ครับ โอเคคุณอาซ่าฝั่งนี้จะเป็นบ้านตัวบ้านนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวบ้านเนี่ยเนื้อที่นะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสองร้อยหกสิบตารางเมตรค่ะ
เป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมครับ
เป็นบ้านสองชั้นใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูจะเห็น
ได้
สภาพแวดล้อมนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นบ้าน สำหรับมองเรื่องธุรกิจนะครับ เป็นพูลวิลล่า
ใช่ค่ะ
คุณจะซ่านำเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะเข้ามาข้างในเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอ โต๊ะแบบชุดรับแขกนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ
ข้างหน้าที่มีทีวีห้องโถงยาวกว้างๆนะคะ
เป็นห้องโถงเป็นห้อง entertain นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะครับ
ใช่แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย
ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร
ค่ะ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นครัวนะคะ
ครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ
มีเคาน์เตอร์ให้
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ บ้านหลังนี้ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับ เรา
ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามาต่อยอดทำธุรกิจได้เลยนะครับ
ได้เลยพร้อมทุกอย่างเลยค่ะคือสามารถเข้ามาทำธุรกิจได้เลย
ครับ ครับก็
ค่ะ
ด้านล่างมีห้องนอนไหมครับคุณอาซ่า
เออด้านล่างเนี่ยไม่มีห้องนอนนะคะก็จะมีห้องแม่บ้านหนึ่งห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วก็
ไม่มีห้องนอนใช่ไหมครับ ครับ
จะมีห้องเก็บของหนึ่งห้องนะคะ
ครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูวิวด้านนอกนะครับ
ค่ะ
ฝั่งด้านนอกจะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านที่เปิดโล่งนะครับ แล้วทำให้ คนที่อยู่เนี่ยมองว่าตัวบ้านเนี่ยดูหลังใหญ่มากนะครับ พื้นที่ใช้สอยแค่ประมาณสักสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบตารางเมตรนะคะ
ตารางเมตรนะครับ ก็สามห้องนอนสามห้องน้ำ
ค่ะ
ดูโปร่งดูโล่งดีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณซ่าเราขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ
ได้เดี๋ยวซ่าพาไปดูข้างบนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ
อ่ะฝั่งนี้เป็นครัวนะคุณ
ตรงนี้จะเป็นครัวค่ะด้านล่างเนี่ยจะเป็นครัว
คุณซ่า มีชุดครัวให้นะครับแล้วก็
ให้ทุกอย่างเลยมีตู้เย็นมีอะไรให้พร้อมเลยหมดเสร็จเลยนะคะอุปกรณ์เครื่องครัวให้หมดเลย
สำหรับ ครับมีไวไฟ มีอะไรเรียบร้อย ด้านนอกก็จะมีชุดปิ้งย่างนะครับก็เตรียมเป็น อุปกรณ์ไว้สำหรับลูกค้าที่เข้ามานะครับพักผ่อนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ
อ่า
มีห้องน้ำ
คุณซ่าเปิดห้องน้ำให้คุณผู้ชมดูหน่อย ครับ
นี่
อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องน้ำที่อยู่ด้านล่าง
ก็จะเป็นหนึ่งห้องน้ำที่อยู่ด้านล่าง
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ
อ่ะมุมนี้จะเป็นห้องเก็บของ
เก็บผ้าห่มเก็บหมอนอะไรเงี้ยค่ะจะอยู่ที่นี่ด้านล่าง แล้วก็ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นห้อง แม่ครัวค่ะแม่บ้านเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันนะคะเดี๋ยวตามซ่าขึ้นมาดูข้างบนก่อนค่ะ
ครับ เราขึ้นไปดูด้านบนบ้านนะครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าพร้อมที่จะให้ใครสักคนเข้ามาทำธุรกิจที่กระเป๋าเข้ามาทำได้เลยนะคะ
ตัวบ้านอายุประมาณสักกี่ปีครับคุณอาชา
ตัวบ้านน่ะสิบปีค่ะ ปีตัวบ้านน่ะสร้างเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดปีนี้หกเจ็ด
ปีนี้หกเจ็ดก็สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแต่บ้านยังดูใหม่อยู่นะครับ
ใช่บ้านดูใหม่ก็คือมีการดูแล ตัวบ้านน่ะได้ดีมากเลยนะคะ
ครับ
ส่วนตัวข้างบนบ้านเนี่ยค่ะมีทั้งหมดสามห้องนะคะ
โอเคครับ
ก็คือมีสามห้องนอนแล้วก็มีสองห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวซ่าจะพาไปดูห้องนอนก่อนนะคะ อันนี้สี่ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ
อันนี้เป็น master room นะครับก็ อันนี้ห้องใหญ่เลยนะครับ
อันนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างด้วย กว้างแล้วก็โล่งแบบ น่านอนจริงเลยค่ะ
คุณซาซ่าไปดูด้านนอกก่อนครับมุมด้านนอกก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดูห้องน้ำ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีระเบียงด้านนอกด้วยนะคะพอดีตอนนี้ฝนกำลังจะตกเราก็ได้วิว
อ่ามีระเบียงชมวิวด้วย ครับ
ฝนสายฝนกำลังพรำๆเลยนะคะ
อันนี้ให้ดูวิว ด้านล่างก็จะเป็นวิว
ค่ะ ค่ะ
สระว่ายน้ำใช่ไหมครับคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ
ครับ ฝั่งนู้นก็มีบ้านนะครับกำลังสร้างอยู่
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น Pool Villa เหมือนกันนะครับคุณอาซ่าเดินนำเลยครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นแบบนั่งเล่นชมวิว กับเพื่อนนะคะ
ครับ
ถ้ามาหลายคนก็ที่นี่ก็เหมาะมากนั่งยิ้มไปชมบรรยากาศฝนตกพรำๆอย่างนี้เลยค่ะ
ครับมุมนี้เป็นมุมอ่ามุมนี้เป็นมุมระเบียงด้านบน
ใช่ค่ะนี่มันเป็นด้านบนค่ะ
นะ ครับ สายฝนกำลังลงเลยนะครับตอนนี้ อ่ะคุณซ่านำเข้าไปดู
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนนะคะ
กลับเข้าไปดูห้องนอน
อันนี้ห้องนอน
ครับ
นี่คือ water room ใหญ่เลยนะคะ ก็คือ
คุณจะทราบพาชมห้องน้ำหน่อยครับ
โล่งโล่งมากนะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะ ทุกห้องมีแอร์หมดเลยนะคะ ส่วนตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่าอ่างน้ำด้วย เป็นแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกแล้วก็ห้องแต่งตัวก็ยังอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
อันนี้เราเปิดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น
คืออาบน้ำเสร็จปุ๊บแต่งตัวได้เลยค่ะ
อ่ะ มุมนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมสำหรับ แต่งตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับ
ค่ะ
มีอ่างใหญ่สำหรับห้อง อ่าหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับ
ใช่
แล้วก็จุดนี้
อันนี้ก็ อ่า
ก็จะเป็น shower นะครับสำหรับอาบน้ำ อ่ะคุณอาซ่านำดูห้องต่อไปครับ
ค่ะ เดี๋ยวห้องต่อไปเลยนะคะ อ่าเชิญเข้ามาเลยนะคะ
อันนี้ก็มีสาม เตียงนะครับ
อันนี้ก็จะมีสามเตียงอันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะ
ก็ เป็นห้องนอนห้องเล็กนะครับ ก็มองสำหรับ่
ใช
เรื่องของ Pool Villa สำหรับรับ
ลูกค้าใช่ค่ะ
แขกรับลูกค้าในปริมาณที่ เยอะนะครับ
ค่ะ
อ่ะคุณจะทราบฝั่งนี้เป็นอะไรครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ กับห้องแต่งตัว
ห้องน้ำ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ซึ่งห้องนอนนี้ก็จะเชื่อมกับอีกหนึ่งห้องนอนใช่ไหมคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ ก็คือเขาจะเชื่อมกันอีกสองห้องเนี้ยเขาจะเชื่อมกันระหว่างห้องนอนสองห้องนะคะอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งคือเป็นห้องนอนที่สามค่ะ
ครับ ห้องนอนที่สามนะครับ
ใช่ อันนี้ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ คือทุกห้องอ่ะมีแอร์หมดเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือบ้านหลังนี้ ตกแต่งพร้อมอยู่พร้อมทำธุรกิจต่อยอดได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นวิวฝั่งหน้าบ้านนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านวิวหน้าบ้านนะคะ
วิวหน้าบ้าน
ซึ่งโครงการนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีการดูแลด้านถนนด้านหน้าเนี่ยได้สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะแต่ค่าส่วนกลางเนี่ยไม่มีนะคะ
ครับ ไม่มีค่าส่วนกลางแล้วก็
ใช่ แต่ว่าเราต้องตัวบ้านภายในบ้านเราต้องแบบจ้างคนสวนเองค่ะ
ครับจ้างคนสวนดูแลเอง
ใช
ไฟ่ ฟ้าเนี่ยคือจ่ายกับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยที่มีค่าใช้จ่ายคือน่าจะเป็นเรื่องของขยะ
ค่ะ
ที่เก็บเป็นรายปีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็ประมาณสองพันกว่าบาทสองพันบาทใช่ค่ะ
สองพันต่อบาทต่อปีนะครับ
ค่ะ ได้
โอเคคุณอาซ่านำต่อเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกแล้วนะคะ
ซึ่งจุดนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมออกไปตรงระเบียง
ตรงระเบียงด้านนอกนะคะสำหรับที่เราออกชมวิวกันนะคะ
ด้านนอกได้ ครับ
เนี่ยค่ะ มันก็จะเชื่อมสำหรับออกมาชมวิวด้านนอกได้เลยนะคะ
ครับ ออกมาชมวิวตรงนี้ได้นะครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ คุณอาซ่าตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะคะ
หน้าบ้านก็คือจะสามารถจอดรถได้ประมาณสักสองคันนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเชื่อมไปสู่ ห้องโถงใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นห้องรับแขกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะคะ
แม่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเดินดูถนนหน้าโครงการให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับก็
ถนนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ
ครับ
ประมาณ แปดเมตรได้ไหมคะ
น่าจะมีแปดเมตรนะครับถนนวันนี้ฝนตกนะครับก็จะทำให้ดู ชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับ
นี่เป็นหน้าบ้านนะคะถนนกว้างแปดเมตรกว้างมากเลยนะคะ ขับสวนกันได้เข้าออกก็สะดวกค่ะ แล้วเขาก็อยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองเลยนะคะ
ครับก็คือตัวโครงการนี้ติดถนนเส้นสามศูนย์ห้าสอง
เอ่อเขาชื่อโครงการเขาใหญ่วัลเล่นะคะ
นะครับ ตัวโครงการเนี่ย มีบ้านประมาณสักกี่หลังครับ
ประมาณสักยี่สิบกว่าหลังได้ค่ะ
น่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าหลังพื้นที่โครงการก็อยู่ประมาณสักน่าจะมัน
ใช่
มีมาสักสามสิบสี่สิบไร่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณเดซ่าตอนนี้สรุปให้คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ฟังหน่อยครับว่า บ้านหลังนี้เป็น Pool Villa เนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่ตั้งอยู่ตำบลอะไรแล้ว ราคาเปิดขายเท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบเก้าตารางวาตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอยู่ใกล้เขาใหญ่มากเลยนะคะและพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้นะคะเอ่อสองร้อยหกสิบตารางเมตรค่ะ เขาจะมีทั้งหมดอ่ะสามห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะคะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอ่ะสามห้องแล้วก็จะมีสองห้องน้ำนะคะด้านบนชั้นบนส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำมาหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะแล้วก็มีห้องแม่บ้านหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องเก็บของด้วยและส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีห้องครัวเป็นแบบโอเพนนะคะเป็นแบบเปิด
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย บ้านหลังนี้นะคะเปิดขายในราคา สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะซึ่งบอกเลยว่าเป็นราคาที่แบบไม่แรงนะคะต้องมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ
ค่าโอนยังไงครับคุณซ่า
ค่าโอนเนี่ยโอนคนละครึ่งส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยให้ครบทุกอย่างเลยนะคะไม่เอาไปไม่ได้ชิ้นเดียว
ค่าโอนคนละครึ่ง ครับก็คือ ครับก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ต่อยอดธุรกิจได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ทำธุรกิจได้เลย ใช่ค่ะ
ตัวที่ดินเนี่ยทำเลตรงนี้คุณตาซ่าเขาอยู่ห่างจากถนนธนรัตน์เนี่ยคีรีมายาเนี่ยประมาณสักกี่กิโลครับ
ค่ะ คีรีมายา ค่ะ เขาห่างจากคีรีมายาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะเท่านั้นเองค่ะ
แล้ว ถนนธนรัตน์ล่ะครับ
ประมาณ สี่จุดแปด ค่ะ
สี่จุดแปด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงหนึ่งที่ทำเลดีมากแล้วก็
ใกล้มาก ใช่
ตัวโครงการเขาใหญ่วัลเล่เนี่ยก็คือติดถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองเลย
ใช่ค่ะ
ครับก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผม แปะ ไอ ดี ไลน์คุณดาซ่าไว้นะครับเพื่อที่จะ
ได้
ติดต่อเข้ามาเพื่อเข้าชมบ้านนะครับต้องบอกว่าแปลงนี้น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นคุณดาซ่าเรา ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันในปีหน้านะครับ
ค่ะพบกันใหม่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ